สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Legendary Wargame ครับวันนี้นะฮะมีการแข่งนะครับ Warhammer Age of Sigmar Thailand National 2024 เราอยู่บนชั้น 2 ห้อง War Zone สุดอลังการ เราไปดูผู้เข้าแข่งขันโต๊ะแต่ละโต๊ะกันเลย ด้วยความที่เป็นการแข่งขันผมจะไม่สามารถคอมเมนต์สิ่งที่อยู่บนโต๊ะได้นะครับ อันนี้เป็น Demon of Scenes นะครับ กำลังปะทะกับ Stormcast Eternal ส่วนโต๊ะนี้นะครับ จะเป็น Nighthaunt ครับกำลังเจอกับ Maggotkin of Nurgle โต๊ะนี้ครับ Khorne ครับกำลังเจอกับ Flesh Eater Courts
21 ลูกครับ ตรงนี้3ลูกคุณ
ทอยเต๋ากันเยอะมากถึงขนาดต้องทอยในถาดกันเลยทีเดียว แล้วก็ครูบ๊อบครับ Stormcast Eternal มายืนให้กำลังใจเพื่อนคุณทอม เป็น Slaves to Darkness นะครับกำลังปะทะกับ Daughters of Khaine Slaves to Darkness ครับกำลังเจอกับ Flesh Eater Court Stormcast Eternal นักรบมังกรครับกำลังเจอกับ Skaven ครับ ตอนนี้ครับ Sons of Behemat กำลังเจอกับ Skaven โอ้โหตัวใหญ่มาก ตัวนี้ครับ Skaven ครับ กำลังเจอกับ Stormcast Eternal พลังแห่ง troop น่าจะเป็นโตที่มี troop เยอะที่สุดแล้วในตอนนี้นะครับ <laughs> นี่โอ้สวยจริงๆ แล้วโต๊ะนี้ครับ Blades of Khorne ครับกำลังเจอกับ Sylvaneth นี่ครับ และนี่ก็คือ round 1 นะครับ เราจะเล่นกันทั้งหมด 3 ราวในวันนี้นะ เกมละ 2 ชั่วโมงครับ
โอเค ผมตายไป ว่าไงลูก
อ๋อ sorry
ผมตายไป2ตัวแล้ว17 ตัว
ใครกันที่จะเป็นผู้ได้ Golden Ticket ไปแข่งที่แอตแลนตาสหรัฐอเมริกาครับ